กากบาทออก กากบาทก็คือจะอยู่มุมด้านบนซ้ายมือนะคะ ให้กากบาทออก
ค่ะ
ได้อยู่ใช่ไหมได้นะ
ค่ะ
ต่อไปนะคะ ต่อไปนะคะ เมื่อเรา ได้เส้นนะคะ เส้นนี้มาแล้วนะ เมื่อเราได้เส้นนี้มาแล้วนะคะ เราจะทำการ วาง grid line นะคะ วาง grid line เหมือนทุกๆครั้งที่ก่อนเราจะเขียนแปลนเราต้องสร้างเส้น grid line ขึ้นมาก่อนนะคะตัวนี้เหมือนกันนะคะ เราต้องสร้างเส้น grid line ขึ้นมาก่อนก่อนที่เราจะทำงานแปลน เรามาดูที่แปลนของเราว่ามีขนาดเท่าไหร่บ้าง ในมุมแนวนอนนะคะ แนวนอนจะมีขนาด1 เมตร 3 เมตร 50 2 เมตร 50 แล้วก็1 เมตรเริ่มได้เลยนะคะ ครอบนะคะ แล้วใช้คำสั่ง copy ปึ๊บ ดึงลงมานะคะ ช่องแรกก็คือขนาด1 เมตร 1 enter ช่อง2ก็คือจะเป็นเท่าไหร่ 3.5 นะคะ CO นะคะ CO หรือ copy นะคะ ดึงลงมา 3.5 enter ช่องต่อไปล่ะก็คือช่อง 2.5 นะคะ 2.5 enter นะคะ และช่องสุดท้ายก็คือจะเป็นช่อง 1 เมตรนะคะ คลิกครอบ CO enter 1 enter เส้นแนวนอนนะคะ ก็จะประมาณนี้ได้ไหม ได้ไหมคะเส้นแนวนอน
ได้ค่ะ
ต่อไปเป็นเส้นแนวตั้งนะ ต่อไปนะคะเป็นเส้นแนวตั้งนะคะครูจะใช้เส้นใดเส้นหนึ่งในนี้โดยที่ครูไม่ต้องเขียนใหม่นะคะเพื่อให้เส้นมันขนาดเท่ากันทั้งแนวตั้งแนวนอนนะคะ ครูคลิกมาหนึ่งเส้นปึ๊บแล้วใช้คำสั่ง copy เหมือนเดิมเลย copy ดึงออกมานะคะด้านข้าง ปึ๊บนะคะก็จะได้มาเส้นนี้แล้ว หนึ่งเส้นที่แยกออกมานะคะได้มาแล้วนะคะต่อไป ครูจะทำการหมุนนะคะหมุนเส้นให้เป็นเส้นแนวตั้งนะคะ ครูจะคลิกมาที่เส้นหนึ่งครั้ง ก็จะขึ้นเป็นสีน้ำเงินแบบนี้จากนั้นนะคะให้เรา มาที่คำว่า rotate นะคะคำนี้ คำว่า rotate นะคะในแถบเมนูด้านบนนะคะ R O T A T E นะคะ rotate คือการหมุนเส้นนะคะ ให้เราคลิกหนึ่งครั้ง ปึ๊บ แล้วเราก็มาที่เส้นที่เราทำการคลิกไว้นะคะ มันจะขึ้นเป็นเส้นสีน้ำเงิน จะจับมุมซ้ายหรือมุมขวาก็ได้นะคะ แต่ครูถนัดจับมุมทางขวามือนะคะ คลิกหนึ่งครั้ง ปึ๊บตั้งขึ้นนะคะ ถ้าคนที่ยังไม่ได้กด F8 นะ มันก็จะหมุนได้เหมือนที่ครูบอกทุกครั้งนะคะ มันจะหมุนได้นะคะ ดังนั้นมันจะ control ในการทำเส้น ให้เป็นแนวตั้งฉากมันจะยากนะมันทำไม่ได้นะ เส้นมันจะเพี้ยนนะคะ ทุกครั้งนะคะ เมื่อเราต้องการให้เส้นมันเป็นตั้งฉาก เราต้องกด F8 Fn F8 ได้แล้ว คลิกซ้ายหนึ่งครั้งแล้วกด Escape ออก ได้ยัง ได้เหมือนครูไหม
ครูครับไม่ทันแนวนอนครับเน็ตผมช้า
เดี๋ยวนะ เราอิงตามนะคะ นี่ dimension นะคะ dimension แนวนอนนะคะ เพียงแค่เราเขียนเส้นลายอะค่ะ L line เดี๋ยวนะ line นะคะ เห็นไหม line ตัวนี้ แล้วเราก็นะคะลากเส้นออกมา สักประมาณกะประมาณเต็มหน้ากระดาษ หรือว่ากะสักให้เต็มdimension ของเรานะคะ ก็คือ dimension ของเราตัวนี้ก็จะเป็นเดี๋ยวนะ 3.5 นะคะ คูณ1บวก1นะคะบวก1บวก1ก็จะเป็น 6.5 นะคะ 5.5 โทษที 3 4 5 5.5 นะคะ สมมติว่าความยาวเราใช้ที่ 5.5 นะคะ ดังนั้นครูจะเอาสักประมาณ 20 นะคะ เอา 10 ก็ได้ที่จริงแล้วแต่เราจัดเรียงหน้ากระดาษนะคะการทำ grid line นะคะครูจะเอาสัก 20 นะคะ มาที่คำสั่งลายปึ๊บ ลากเส้นออกมา แล้วพิมพ์คำว่า 20 ก็จะได้เส้นออกมาประมาณนี้นะคะ ซึ่งนะคะในการตั้งค่าเราเส้น grid line มันจะเป็นเส้นประ ดังนั้นวิธีการต่อไปคือเราต้องลดสเกลนะคะ ให้เราคลิกซ้ายหนึ่งครั้งให้ขึ้นเป็นเส้นสีน้ำเงินแบบนี้ นะคะ แล้วคลิกขวาตรงเส้นสีน้ำเงินนะ ให้เอาเมาส์ไปจ่อตรงนี้ปุ๊บ คลิกขวาตรงเส้นสีน้ำเงินนะคะ เราก็จะเจอคำสั่งนี้ก็คือคำสั่ง property นะคะ property จะอยู่รองสุดท้ายเลยนะคะ ก็คือคลิกคำว่า property หนึ่งครั้ง ปึ๊บ อ่ะ แล้วเมนูมันก็จะขึ้นด้านข้าง ให้เราตั้งค่า จากนั้นนะคะให้เรา เลือกนะคะก็คือลดสเกลนะคะ โดยนับช่องลงมาเลย color layer line line type อะไรต่างๆนี่คะ1 2 3 4นะคะช่องที่4ปึ๊บให้เราทำการลดสเกลนะคะ ก็คือสเกลต้องลดสเกลให้เล็กที่สุด เพื่อที่ว่ามันจะได้เห็นความเป็นเส้นประขึ้นนะคะครูจะใช้ที่ 0.02 ลองดูนะ แล้วก็กดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมด้านข้างตรงนี้ปึ๊บ เส้นครูก็มาแล้วเส้นนี้ เมื่อเราได้เส้นที่ต้องการเรากากบาทออก ได้ไหม ได้ไหมคะ
ได้ครับได้ครับ
จากนั้นให้เราอิงนะคะคือ